สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมนะฮะรถมือสองนะครับผมนะฮะช่องนี้ก็จะมีแต่รถมือสองล้วนๆเลยนะครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะมารวมอยู่ในห้องนี้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้นะมีตัวทีเด็ดนะครับนะฮะใครจะเชื่อบ้างว่าคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นอยู่ สามพัน ปลายๆนะนะ สี่พัน ต้นๆนะครับนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมนะฮะคันนี้นะเป็นตัว Mazda สองนะครับนะครับ หนึ่งจุดห้า นะ Groove Sport นะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับผมนะฮะตัวนี้ได้แม็กตัวท็อปด้วยนะแม็กสิบหก นิ้วนะครับเนี่ยสวยๆเลยพี่ตัว Sport S นะพี่นะโทษทีนะครับตัว Sport S นะฮะ Mazda สองนะนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะฟิล์มไฮคูด้วยนะเหลี่ยมคมสันนะพี่นะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะครับนะสวยๆนะพี่นะมีชุดชุดแต่งข้างๆให้ด้วยนะครับชุดแต่งข้างๆมีแก๊ปหลังให้ด้วยนะสวยๆเลยนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีซึมอ่าในเกี่ยวกับไอตัวไอน้ำนะพี่นะนะครับรถมือสองนะครับผมนะสวยๆพี่คันนี้ผ่อนเบามากนะนะฮะใครกำลังมองหารถใช้งานอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะผมเนี่ยคันนี้ เนี่ยสวยจริงนะคันนี้คันนี้สวยจริงนะครับผมเนี่ยกระจกเดิม Mazda ทุกบานนะครับเนี่ยสวยๆเลยพี่นะฮะเข้ามาใหม่นะพี่ยังไม่ได้ล้างนะครับนะฮะเดี๋ยวขัดโคมไฟให้นะนะฮะเดี๋ยวขัดโคมไฟให้นะครับนี่นะฮะมีไฟปลอดไลท์ด้านล่างด้วยนะครับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับ Mazda สองนะฮะ Sport S นะครับปี สองพันสิบสองนะฮะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ปลาย สี่พัน นะครับลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับนะฮะสามารถคันนี้ซื้อคันนี้คนเดียวได้จบเลยนะมาดูภายในกันครับผม นี่นะฮะ ผมไปไวๆเลยนะผมผมจะไม่ค่อยตัดต่อนะครับผมภายในนี่พี่ดูนะครับเป็นเบาะหนังนะ นะครับเบาะหนังนะครับปรับมือนะครับผมเนี่ยพวงมาลัย multifunction นะครับเนี่ยวิทยุเดิมโรงงานนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้สองใบนะฮะสวยๆพี่นะครับ ติดฟิล์มไฮคูลแล้วนะชัดๆนี่นะฮะกระจกเดิม Mazda นะครับนะ ซีลนะครับยางนะฮะ เม็ดอาร์คชัดๆนะพี่นะเดิมๆนะซีลเต็มทั้งฝานะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์ค สวยๆเลยพี่นะครับยางกันเสียงนะยางเสียงติดให้นะครับผม นะนี่นะครับเม็ดอาร์คแผงประตูไม่ช้ำเลยนะพี่นะแผงประตูไม่ค่อยช้ำนะครับสวยๆนะฮะจุดขึ้นลงนะครับมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะนะครับถือว่าใช้งานน้อยนะครับนะฮะ น็อตต่างๆนะครับน็อตฝาประตูนะครับไม่โดนแกะมานะนะครับสภาพดีเลยนะครับแล้วก็ เลเบลนะครับยังอยู่นะเนี่ยแผ่นเพจนะของ Mazda นะครับนี่นะยังอยู่นะครับผม เลขโมเดลนะครับสภาพนี้เลยสวยๆพี่คันนี้นะครับเดิมๆนะนะครับ เดิมๆนะฮะ มีตัวล็อกเบรกให้ด้วยนะครับนะพยาง กระดุมใหญ่นะครับนะเบาะอยู่ในสภาพดีนะครับเบาะอยู่ในสภาพดีเลยนะฮะคันนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู มานะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะกล้องขยับนิดนึงนะครับ ผมเสียบปุ๊บ นี่นะฮะ บิด เนี่ยไฟต่างๆไม่มีโชว์นะครับนี่สภาพเรียบร้อยเลยพี่นะฮะ เอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยกิโล สี่พันสองร้อยกิโลนะครับนี่สภาพนี้เลยนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับแอร์ปรับมือนะฮะ นะสวยๆนะเกียร์ออโต้นะครับปุ่มต่างๆนะอยู่ในสภาพนี้เลยพี่ นะครับเมนู นะครับนี่สภาพนี้เลยนะเดี๋ยวดูก่อนมีเอกสารอะไรบ้างนะฮะ มีกล้องหน้าให้นะครับเนี่ยคันนี้มีกล้องหน้าให้นะครับนะแล้วก็เพดานนะครับมีเจิมมันนิดหน่อยนะพี่นะนะครับมีเจิมมันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะนะครับเป็นแป้งเจิมแค่นั้นเองนะครับ นะพวงพวงพวงไลนะครับ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเป็นโหมดต่างๆนะครับนี่สวยๆพี่โอ้โหคันนี้นะเกียร์ออโต้นะครับ port ต่างๆนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะนี่ ด้านล่างนะ นะครับสภาพนี้เลย นะฮะพร้อมใช้งานจริงนะพี่นะคันนี้นะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนั่นเองนะครับนี่นะ สวยๆนะฮะแอร์เย็นด้วยนะเครื่องเงียบนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะฮะ รถเหมาะกับเป็นรถใช้งานนะครับเนี่ยผ่อนสามพันสี่พันฮะผ่อนเบาๆพี่นะครับดูเบาะด้านหลังนะ นี่ได้เบาะหนังหมดเลยนะครับนะฮะได้เบาะหนังหมดเลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเครื่องพันห้านะครับ คันนี้เครื่องพันห้านะ แผงประตูนะฮะฝั่งขวาด้านด้านหลังนะนะครับสภาพนี้เลยฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่ช้ำนะนี่ฮะไม่ช้ำนะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่นะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะแล้วก็ซีลยานะอยู่เต็มทั้งฝานะครับเม็ดอาร์คด้านล่างนะฮะ ซุ้มด้านขวานะครับขวาหลังนะสภาพนี้เลย นะไม่มีละอองสีนะครับ พี่ดูล้อแม็กดินะฮะโอ้โห ดูแลรักษาดีมากนะนะครับดูแลรักษาดีมากด้านหลังนะฮะ โช้คเดิมๆนะครับไม่มีแตก นะฮะด้านหลังเป็นทัชแบ็กห้าประตูนะครับนี่ให้ดูภาพรวมก่อนนะสัญลักษณ์ Sport S นะครับ นี่ นะฮะสภาพนี้เลยพี่นะฮะอ่ะมาดูฝาท้ายกันหน่อย ฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่ฮะน็อตไม่ขยับนะผมซีลอยู่เต็มทั้งฝานะนะครับ ซีลอยู่เต็มทั้งฝานะฮะนี่ นะฝั่งนี้นะลูบไปไม่มีสากนะครับ นะลูบไปไม่มีสากนะนะครับซีลงานเก็บงานเรียบร้อยนะพี่นะงานเขาคือเดิมๆนะพี่นะเดิมๆครับ นะฮะนี่ฝาอ่าน็อตไม่มีขยับนะฮะรังนงรังน้ำนะไฟอยู่ในสภาพดีนะฮะแน่นๆนะนะครับไม่มีแตก นะฮะไฟเดิมนะฮะแน่นๆเลยครับไม่มีแตกนะฮะสภาพนี้เลยมีแผ่นบังสายตาให้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ฐานรองรองรองท้ายนะครับฐานรองท้าย นะ ยางอะไหล่นะครับ เม็ดอาร์คโอ้โหชัดๆพี่นะฮะไม่มีโดนมาแน่นอนนะนะครับนี่นะฮะสภาพนี้เลยพี่ด้านหลังนะครับยางอะไหล่มีถุงเครื่องมือให้เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับสภาพนี้เลยหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทที่ไม่แพงนะนะครับสนใจตัดสดได้เลยนะครับ ตัดสดได้เลยนะนะครับนี่โอ้โหแผ่นไอ้ฟิล์มติดไฮคูยังอยู่เลยพี่นะฟิล์มไฮคูนะ นะครับคันนี้ได้คุ้มๆเลยนะนะครับคุ้มๆไปเลยพี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะผ่อนอยู่สามพันปลายสี่พันต้น นะครับดูน็อตไม่ขยับนะครับน็อตเสาบีนะครับสภาพนี้เลย นะฮะจุดขึ้นลงต่างๆนะครับไม่มีช้ำ นี่ นะฮะแผงประตูด้านหน้านะครับไม่มีช้ำนะสภาพนี้เลยพี่นะฮะสวยๆนะฮะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับคือต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้ามานะยังไม่ได้ล้างเลยนะพี่นะนะครับให้ดูความเดิมๆของตัวรถนะให้ดูความเดิมๆเลยมาเข้ามาก็อย่างนี้เลยครับนี่นะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมๆนะแต่เคลอะหน่อยนะพี่นะนะครับซีลยางนะเต็มทั้งฝานะครับรูกลมนะฮะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอยปั๊มนะฮะต่างๆนะนะครับยังอยู่นะเดิมๆนะครับผมนะคันนี้ได้รถเดิมจริงนะนะครับแสนแปดหมื่นเก้าพันพี่นะครับนี่น็อตไม่มีขยับนะครับสภาพเดิมนะครับเบ้าชงเบ้าโชกนะสภาพนี้เลยฮะแก้มซ้ายนะฮะไฟนะฮะเต็มๆนะที่นะไม่มี ไม่มีโดนหน้ามานะนะครับนี่ฮะแบตเตอรี่นะครับของบอสนะไฟเช็คยังอยู่เต็มๆนะครับ พลาสติกนะฮะในส่วนของส่วนประกอบด้านหน้านะสภาพนี้เลยนะนะครับยางแท่งเครื่อง นะครับซีลฝาวาล์วนะครับโอ้โห แห้งๆพี่นะฮะแห้งๆไม่มีไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะนะครับเดิมๆคันนี้ได้เดิมๆจริงนะพี่นะนะครับใครสนใจนะครับทักกันเข้าเข้ามาได้เลยนะพี่นะผมเบอร์โทรนะด้านล่างนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันครับ ใครที่หารถผ่อนเบาๆนะราคาถูกๆนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้ Mazda สองคันนี้ไปเลยนะได้สีขาวนะผมว่าเป็นตัวท็อปด้วยนะ Sport S นะครับนะเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะปี สองพันสิบสอง นะใช้ได้ยาวๆนะครับเกียร์ออโต้นะฮะแม็กสิบหกนิ้วนะครับซึ่งแม็กสิบหกเนี่ยเขาจะให้ตัวท็อปไปอย่างเดียวนะครับนะสำหรับ Mazda สองนะนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ สามพัน ไปปลาย สี่พัน ต้นๆนะครับนะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะครับผมนะฮะลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับนะฮะลูกค้าเอาประกอบอาชีพนะครับพนักงานบริษัทนะสลิปเงินเดือนนะครับผมนะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับนะฮะมีเครดิตนะผมสามารถทำผลอนุมัติได้ภายในหนึ่งวันเลยนะนะครับต่างจังหวัดนะฮะมีการเช็คเครดิตจากเจ้าที่ทางของทางไฟแนนซ์นะครับเจ้าที่แบงก์เลยนะฮะ นะฮะเป็นเจ้าที่ที่จากส่วนกลางนะครับผมนะฮะเป็นเป็นเครือข่ายนะครับนะไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับผมนะสามารถเช็คเครดิตได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับนะลูกค้าที่สนใจนะโอนจองได้เลยนะครับสำหรับบัญชีที่ต้องโอนจองนะเป็นบัญชีของคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเจ้าของบริษัทเพชรยนต์นะครับหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่นี่นะครับบริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับผมมาไม่ถูกโทรหาผมได้เลยนะฮะตามเบอร์ที่ล่างที่ให้ไว้นะครับนะสนใจรีบจองเลยพี่นะคันนี้ผ่อนถูกนะเบาๆนะนะครับสีขาวด้วยนะครับโอเคนะสำหรับ อี พี นี้นะไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะว่าคันต่อไปนะของผมส่วนมากจะนำรถผ่อนถูกๆนะครับรถตลาดนะแล้วก็หลักรุ่นหลายยี่ห้อเลยครับมาลงเอาไว้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับครับขอบคุณมากครับผม